สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับรีวิวสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถ Toyota Revo นะครับใครใช้ Toyota Revo หน้าตาแบบนี้ นี่นะดูเลยครับคันนี้มีหุ้มเบาะมีเบาะแคปมีปูพื้นครบเซ็ตนะครับนี่หุ้มเบาะเราทำแบบสวมเบาะแคปใหม่ฟองน้ำฉีดแบบรุ่นพนักพิงเอียง นะครับแล้วก็ปูพื้นนะฮะคันนี้ก็มีการเสริมเส้นใยนะ ครบชุดเลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ แผงข้างก็ทำนะครับคันนี้ใครที่เป็นเบาะผ้าอยู่นะมาที่ร้านนี่เราจัดการให้นะฮะแล้วก็เท้าแขนกลางด้วยเหมือนกันนะครับราคาก็ว่ากันไปตามสัดส่วนนะครับนี่ ดูสิ่งแรกก่อนเราทำหุ้มเบาะแบบสวมคันนี้สีดำเย็บด้วย ด้ายสีน้ำเงินนะครับผมไล่ตั้งแต่หัวหมอนนี่หัวหมอนมาตัวพิงนี่ครับ นี่คืองานสวมนะครับสวมทับของเดิมไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่งานเราก็มั่นใจนะครับเราทำให้ท่านเนี่ยนะฮะเรียบร้อยมากที่สุดคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียมากที่สุดและเรามั่นใจด้วยว่าใช้ทนที่สุดด้วยนะครับหุ้มเบาะแบบสวมมองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะฮะดูเชฟการเข้างานนะครับนี่เห็นไหมฮะ เราการันตีเลยนะครับเราทำอาชีพนี้มากกว่า 20 ปีนะครับนะรายงานเราออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะ เราส่งมอบงานรุ่นสู่รุ่นมาแล้วนะครับตอนนี้ ด้านหน้านะครับเราก็เป็น หนังสัมผัสหน้าสัมผัสเนี่ยเป็นหนังทั้งหมด3ชั้นนะครับลามิเนตนะฮะลามิเนตคืออะไรก็คือการประกบฟองน้ำ5มิลบวกกับผ้าทีคอร์ดนะครับนี่ข้างหลังนี่นะฮะเราใส่หน้าสัมผัสนี่ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ ผ้าทีคอร์ดผสมนะครับ โดยวิธีการลามิเนตครับลามิเนตเป็นแบบนี้นี่ครับนี่คือหนังของเรานะฮะที่เราใช้นะครับเหนียวเหนียวทนทนหนาหนาหนา1มิลเต็มนี่หนา1มิลมีฟองน้ำ5มิลนะครับ5มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดด้านหลังนี่ผ้าทีคอร์ดเหนียวเหนียวทนทนอย่างนี้นะครับถ้าทั่วๆไปนะครับก็จะใช้หนังเนี่ยเป็นตัวบาง 0.6 ก็มี 0.7 ก็มี 0.8 ก็มีนะครับแล้วตรงฟองน้ำก็บางคนก็ใช้เกรดต่ำบางๆหรือบางทีก็ใช้เป็นพวกผ้าสปันเอาข้างหลังนี่ก็จะเป็นขุยแต่ทำกรรมวิธีอย่างของทางร้านเนี่ยนะครับเรากล้ารับประกันปีแตกให้ถึง3ปีเลยนี่นะฮะนะครับนี่คือหนังลามิเนตนะฮะด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับแพงฟองน้ำเกรด A ด้านหน้าสัมผัสนี่นะครับเราจัดการให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือเป็นเบาะหลังนะครับเนียนๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่ดูได้เลยนะครับ นะไม่ใช่ถ่ายมาเพื่อที่จะเอาตรงสวยอย่างเดียวไม่ใช่นะครับนี่เราผมถ่ายงานส่งมอบลูกค้าจริงๆกันนะครับแล้วก็มาเบาะแคปฟองน้ำฉีดนะด้านหน้าหนังเราใช้หนังลามิเนตนะตัดเย็บดูนะครับดูงานตัดเย็บของเรานะครับนี่ เห็นไหมครับ นะ งานเนียนๆอย่างนี้นะเรามั่นใจนะครับเราทำให้ท่านแบบเหมือนสำหรับรถเราเองเลยนะครับเบาะแคปฟองน้ำฉีดเนี่ยนะฮะเราทำให้พนักพิงเอียงนะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยตัวนั่งเนี่ยทำให้มันเชิดขึ้นหลักการเดียวกับตัวเบาะหน้าเนี่ยหลังเชิดขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้นั่งสบายหลังเอียงเหมือนเราขับรถอะครับนะคนขับรถนี่รู้เลยนะครับถ้าขับหลังตรงกับขับหลังเอียงหลังตรงขับได้ไหมก็ขับได้แต่ความสบายไม่ได้หลังเอียงก็จะนั่งสบายกว่าแต่ถ้าเอียงมากก็จะเสียพื้นที่ด้านหน้าไปใส่แล้วเสียพื้นที่เยอะหรือไม่ดูครับนี่เอามานิ้วผมเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็ประมาณเสียไป 10% แต่เราอะเวลาเรานั่งยังไงขาเราก็ต้องรับโค้งเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวให้น้องผู้หญิงลองนั่งดูนะครับนี่ นะครับคนใช้รถเนี่ยนะฮะอย่างสมมติว่าพ่อขับเมียนั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าสูงหนูสูงเท่าไหร่คะ
153ค่ะ
150 กว่านี่ถือว่า size mini <laughs> ตัวเล็กๆเลยนะครับ พ่อขับเมียนั่งข้างลูกนั่งหลังก็จะนั่งสบายๆแต่ถ้าคนขับตัวยาวนะคนนั่งหลังตัวยาวสูง 175 ขึ้นไปแนะนำมานั่งฝั่งนี้เพราะเบาะฝั่งนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับเราทำให้ท่านนั่งสบายที่สุดนะฮะเวลาเปิดเอาเครื่องมือนะครับเดี๋ยวให้ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าหลักการเปิดเครื่องมือเนี่ยเราทำงานเนี่ยนะครับให้สามารถที่จะเปิดเครื่องมือได้หลักการคืออย่างนี้นะครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับโดยหลักการคืออย่างนี้ครับนี่จับไปถึงข้างล่างแล้วก็ดึง ขึ้นอย่างนี้นะครับดึงขึ้นอย่างนี้นี่นะครับนี่เปิดเอาเครื่องมือคืออย่างนี้นะครับ นี่เงียบเราไปสองฝั่งเปิดได้ทั้งหมดครับ นี่อย่างนี้นั่งสบายนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ เบาะแคปเนี่ยเป็นฟองน้ำฉีดนะครับข้างในก็จะมีโครงเหล็กฟองน้ำฉีดคืออะไรอ้าวดูนี่ นี่คือฟองน้ำฉีดนี่ นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยลิขสิทธิ์ของคาร์ไบโปรดักต์นะครับนี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับข้างหลังก็จะมีโครงเหล็กนี่เห็นไหมเห็นโครงเหล็กเนี่ยครับวิ่งอยู่ข้างในโน่นนะครับฟองน้ำฉีดที่ขึ้นโมมาทำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์ตัวนั่งก็เหมือนกันนะครับนี่คือหลักการเดียวกันเลยครับนี่คือฟองน้ำฉีดตัวนั่งนะครับทั่วๆไปก็จะเป็นฟองน้ำออกรถแล้วก็แถมนะโชว์รูมก็จะแถมของถูกมาให้ก็จะเป็นแบนๆดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นฟองน้ำอัด นี่ฮะ ฟองน้ำอัดก็คือเศษฟองน้ำมาอัดแล้วก็มาสไลด์เขาชอบเอาไปเสริมเขาเรียกว่าเสริมเบาะเสริมเบาะเนี่ยนะครับพวกนี้แหละครับฟองน้ำอัดกับฟองน้ำธรรมดาแต่ของทางร้านนี่เป็นฟองน้ำฉีดนะครับฟองน้ำฉีดนี่ สวยๆทนๆอยู่กัน หลายปีนะครับใช้ได้กันเป็น10 ปีเลยนี่นะครับทางร้านเราก็ยังมีบริการปูพื้นด้วยนะครับปูพื้นนะ แล้วก็เสริมเส้นใยข้างหน้าตัวนี้ก็เป็นตัวเกรด A หนาเหนียวเหนียวทนทนนี่ครับสามารถถอดออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับก็สามารถใส่กลับคืนได้อีกนะฮะ ปูพื้นของทางร้านเราก็นะครับใช้เป็นตัวเกรด A คือหนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ครั้งเดียวอยู่กันยาวๆได้หลายๆปีหนึ่งเดียวนะครับในประเทศไทยแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าท่านรถรุ่นไหนอย่างไรนะติดต่อมาได้นะครับร้านอยู่ลาดพร้าว124จอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้าเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานลานจอดรถนะฮะสะดวกสบายเลยนะครับแล้วแถมมาเลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับหรือทาง LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้านะครับ CAR99 นะครับติดต่อมาได้นะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสวัสดีครับ